รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ใครกำลังรออยู่คะ Toyota Altis สีขาวนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ คันนี้ Altis หนึ่งจุด หก จี นะคะ โฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ ไมล์น้อยเลยนะคะ แล้วสีขาวนะคะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ เป็นสีขาว super white เลย สีสวยๆนะคะ คันนี้รถสวยเกรด A ด้วย สภาพดี สภาพกริบเลยนะคะ คันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี นะคะ สีขาว Super White ปี สิบแปด ค่ะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ ฟังดีๆนะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทไปเลย คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อแปมเข้ามาเลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย แอดไลน์หรือโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะอ่ะเดี๋ยวแปมจะพาไปดูนะคะ ด้านในนะคะ ตัวน็อตห้องเครื่องทุกซอกทุกมุมเลยนะ มาเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าเลย ลูกค้าดูนะคะ ไฟหน้าดูดีๆนะ ขาวๆ ใสๆ แบบนี้เลย เห็นรอยเหลืองไหมคะ เห็นรอยขุ่นไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ คันนี้ไม่มีเลยนะ ไฟหน้าขาวๆ ใสๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าแท้เดิมโรงงาน นี่ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาเงาเลยนะคะ ไม่มีคราบกากคราบเกลือแน่นอน เราขัดให้เงาวับแบบนี้เลย คันนี้รถสวยเกรด A สภาพดีเลยค่ะ โครงสร้างเดิมรับประกันค่ะ รถไม่เคยมีชนหนักเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะคะ รับประกันเลย สีขาว super white สวยๆเลย สีออกห้างมานะคะ ออกห้างมาสีนี้เลย ไม่เคยกลับสีนะ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานด้วยนะคะ เป็นแม็ก two-tone แบบนี้ เห็นไหมคะ ล้อแม็กขนาดอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ มาพร้อมยางปี ยี่สิบเอ็ด เลย นี่ให้ดูนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะลูกค้า สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ เอาไปใช้ยาวๆ นะคะ ลูกค้า ยาง Bridgestone ด้วยนะ นี่ค่ะ โลโก้อยู่ครบหมด Duo วี วี ที ไอ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไฟลงไฟเลี้ยวนี่สภาพดีเลยนะ ใช้งานได้ตามปกตินะ คิ้วโครเมียม ดูค่ะ คิ้วขอบประตูโครเมียมสวยๆ เงาๆ นะคะ มาลงมาแรงเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะคะ ออกรถแบบสปาขัดเคลือบสีให้นะคะ สปาชุดใหญ่ให้เลยนะ กระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ สัญญาณการขโมยมีนะคะ อยู่ครบหมด คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มไม่มืดไม่สว่างเกินไป นี่ มือเปิดก็จะมีโครเมียมเล็กๆนะคะ ไม่มีคราบกากคราบเกลือ ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะ เป็น smart keyless ค่ะ ภายในห้องโดยสาร หนึ่งจุดหก จี จะเป็นภายในสีเบจตัดกับคอนโซลหน้าสีดำนะคะ ห้องโดยสารสีเบจนี่จะให้ความรู้สึกเรียบหรูนะคะ กว้างขวาง คือมันให้ความรู้สึกกว้างโปร่งอะค่ะ สีมันดูโปร่งเนาะ ดูเบาะค่ะ เบาะสวยๆเลยนะคะ สภาพดีๆไม่มีขาดนะคะ มีร่องรอยการใช้งานบ้างตามปกติของรถมือสอง แต่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ เบาะสวยๆเดิมๆไม่มีช้ำนะคะ ทุกที่นั่งเลยนะคะ ลูกค้า เบาะสวยเดิมทุกที่นั่งเลยนะ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าก็ ดูค่ะ ไม่มีคราบกาว ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยสวยๆนะ แอร์จะเป็นแบบสวิงแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน โตโยต้าไม่ต้องห่วงนะคะ คันนี้ กระจกมองข้าง ปรับและพับด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย คันนี้มีปุ่ม Engine นะคะ Start Stop เหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลย นี่ดูกันค่ะ เลขไมล์ปัจจุบันนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าโล ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย แล้วก็ทุกอย่างนะคะ จะเป็นสเปคโรงงานหมดเลยทุกจุดนะคะ แอร์ manual นะคะ เกียร์ออโต้ ฐานเกียร์เป็น piano black หัวเกียร์สวยๆ ดูค่ะ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ที่วางแก้วสองตำแหน่ง กุญแจ อัลติสกุญแจหน้าตาแบบนี้นะคะ หารถไม่เจอกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาไปจอดห้างหรือลานจอดใหญ่ๆ หารถไม่เจอกดตรงนี้นะคะ จะมีเสียง แล้วเปิดฝาท้ายกดที่กุญแจรีโมทได้เลย กดค้างแบบนี้นะคะ นี่สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะสำหรับอัลติสนะ นี่ค่ะ เอาไปใช้ค่ะ ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทลูกค้า ออกรถศูนย์บาทได้เลย ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าได้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษกันเลยนะคะ ตอนนี้จะปีใหม่แล้วนะคะ เข้าปลายปีแล้ว ใครยังไม่มีรถใช้ต้องจัดแล้วนะคะ ไฟติดทุกดวง ระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ตามปกตินี่ กระจกแต่งหน้ามีครบหมดสภาพดีๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน โอ้แอร์เย็นมากๆเลยนะคะคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวแปมแพนให้ดูกันต่อนะคะ พวงมาลัยลูกค้าดูกันชัดๆ ใกล้ๆจะๆเห็นไหมคะ พวงมาลัย multifunction สวยๆ เป็นสามก้านนะคะ สภาพเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้เหมือนป้ายแดงเลย ดูเพดานค่ะ ไม่มีรอยยันหรือรอยเจิมเลย สวยมากๆคันนี้นะคะ ใครสนใจจัดเลยนะคะ ใครกำลังลังเลอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ลังเลไม่ได้แล้วนะคะ มัวแต่ลังเลไม่ได้ใช้นะคะ คันนี้ไปไวแน่นอน นี่ค่ะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยแกะถอดไขนะคะ รถสวยสภาพเกรด A คันนี้ป้ายแดงราคาตั้งขายตอนนั้นอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลยนะคะ วันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนส สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยเกรด A สภาพดีเลยนะคะ โอ้โห เบาะหลัง ลูกค้าดูค่ะ กริปเลยนะคะ กริปเลย นี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆจะๆนะคะ ดูค่ะ ใหม่มากๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สเปคโรงงานเลยนะลูกค้า อันนี้นะคะ นี่เบาะหนังสเปคโรงงานเลยนะคะ สวยมากๆเลย ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย ซื้อได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติง่ายอนุมัติไวนะคะ บางเคสบัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติภายในสองชั่วโมง ขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ โทรหาแปมเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ แอดไลน์มาเลย สีขาวหายากนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาสีบรอนซ์เงินแปมมีเป็นเข่งเลยนะคะ มาเลือกเอาเลย อยากได้คันไหนไมล์เท่าไหร่ ตั้งงบเท่าไหร่จัดได้เลย สีขาวหายากนะคะ ไม่ค่อยมีนานๆทีจะมีมาทีนะคะ แล้วไปไวด้วยนะ ช้าอดแน่นอนคันนี้บอกเลยนะ ใครสนใจโอนจองก่อนล็อกรถให้ก่อนเลยนะคะ อ่ะ โลโก้นี่อยู่ครบหมดนะคะ ไฟท้ายใสๆสวยๆเลยดูค่ะ ไม่มีคราบไม่มีเหลืองไม่มีหมองนะคะ เดี๋ยวแปมเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ อ่ะ อัลติสคันนี้สามารถเปิดฝาท้ายจากด้านหลังได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกดจากด้านในนะคะ สะดวกสบายมากๆ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆเลยนะ จุๆเลยค่ะ อ่ะ เปิดขึ้นมา นี่ค่ะ กริปเลย ยางอะไหล่มีให้ แม่แรงก็มีให้ ถุงเครื่องมือก็มีนะคะ เหมือนออกจากโชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ ได้ไปครบๆแบบนี้เลยลูกค้า นี่รอยซีลเดิมๆสวยๆ รอยอาร์คอยู่ครบหมดนะคะ คันนี้รับประกันค่ะ โครงสร้างเดิมไม่ต้องห่วงนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มานะคะ เช็คประวัติศูนย์ เช็คข้อมูลได้ทั้งหมดเลยนะลูกค้า ตรวจสอบได้หมดเลยนะคะ รถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน รับประกันลูกค้าได้รถสวยแบบนี้ไปใช้ยาวๆแน่นอนค่ะนะคะ ออกรถไปตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนหนักมาจะทำยังไงนะคะ เอารถมาคืนนะคะ ยินดีนะคะ ซื้อคืนเต็มจำนวนรับ รับคืนเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนนะคะ รับประกันเลย นี่ดูหัวน็อตใกล้ๆ โอ้โห เนียนกริบซิงๆเลยนะคะ คันนี้นึกว่าออกจากโรงงานมาเมื่อกี้เลยนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้รถสวยเกรด A อีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะเชียร์เลยนะ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะคะ ที่นั่งด้านหลัง ฝั่งซ้าย นี่ให้ดูกันชัดๆจะๆนะคะ ตะโคงตะเข็บ เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยกริบนะ ใครที่สะดวกเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ เรียนเชิญเลยเข้ามาหาแปมได้เลยนะคะ ร้านสนุคานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยค่ะ ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ มาทดลองขับกันได้เลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ติดต่อแปมก่อนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ หรือใครสะดวกเข้ามาไม่ได้นัดหมายเข้ามาบอกว่าติดต่อน้องแปมได้เลยนะคะ เคยดูคลิปอัลติสไว้นะคะ คันนี้คันนี้จัดให้เลยนะคะ อ่ะ ดูนะคะ ดูกันชัดๆจะๆทุกซอกทุกมุมนะคะ หัวน็อตฝั่งซ้ายฝั่งเอ่อที่นั่งนะคะ ฝั่งซ้ายไม่มีแกะถอดไข เลขเครื่องเลขถังปีผลิตนะคะ เพจจะแปะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ เลขถังเลขเครื่องตรงกับตัวรถนะคะ ตรงกับเล่มแน่นอนนะ หัวน็อตไม่มีแกะถอดไขสักตัวนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมา ทั้งคันแล้วนะคะ สวยกริบเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทลูกค้า ได้อัลติสนะคะ เครื่อง พันหกร้อย ตัว G แบบนี้ไปใช้ห้องโดยสารกว้างนะคะ สมรรถนะดีอัตราการเร่งดีนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่กำลังดูป้ายแดงอยู่นะคะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุณซื้อ อีโคคาร์ยังไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ามาซื้อรถมือสองเกรด A สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ก็แปมไปได้เลยนะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ ห้องเครื่องนะคะ หัวใจของตัวรถไปค่ะ มาแล้วนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นี่ห้องเครื่องสวยๆ กิ๊บๆเลย เราสปาชุดใหญ่ให้ก่อนส่งมอบเลยนะลูกค้า สภาพกริปค่ะดูนะคะ เครื่องเดิมทุกจุดไม่เคยถอดไม่เคยยกเครื่องเลย เครื่องแห้งๆนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเห็นไหมคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ดูค่ะ นี่กริปเลยนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดทุกจุดนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ครบนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยยังอยู่ครบ แล้วแบตเตอรี่นะคะ เรามีการเช็คค่าแบตให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะ ดูลูกค้าดูตาแมวเขียวปัดนะคะ แบบนี้ใช้งานได้ยาวๆนะคะ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบนะคะ ดูค่ะฝาครอบเครื่องไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ สภาพดีๆสมบูรณ์เลยนะคะอาดูหัวน็อตนะคะ ทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆนะคะ ฝาหน้านะคะ แท้เดิมจากโรงงานเลย รอยซีลนะคะ เรียบๆเนียนๆสวยๆแบบนี้นะคะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะคะ รอยอาร์คนะคะ กลมๆชัดๆสวยๆเลยนะคะ คันนี้ Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุ้มแน่นอน อันนี้ปั๊มตาโตต้านะคะ ที่ฝากระโปรงหน้านะ ถ้ามีปั๊มตาโตต้าแบบนี้นะคะ โลโก้แบบนี้ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนดูค่ะ สภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีห้อย ไม่มียุ่ยนะคะ ลูกค้าแบบนี้ใช้งานได้ยาวๆนะคะ สภาพแข็งแรงแบบนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะ ดูโครงสร้างนะคะ ดูโครงสร้างด้านฝากระโปรงหน้า ตรงๆ สวยๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ฝาหน้าไม่ใช่ฝาหน้า คานหน้านะคะ ไม่มีชนนะคะ ถ้ามีชนมามันไม่ตรงแบบนี้นะ ลูกค้ามันจะยึกยึกยือยือนะคะ หรือมีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมมานะคะ อันนี้รับประกันเลยรถสวยเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี โฉมปี สิบแปด ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่ ใครสนใจออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลย คันนี้จะผ่อนเพียงแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานประจำค้าขายแม่ค้าออนไลน์นะคะพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวน ซื้อได้หมดนะคะ แล้วจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดติดต่อแปมเลยนะคะแปมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะ กรุงเทพก็มีนะทำอาชีพอะไรติดอะไรตรงไหนปรึกษากันก่อนได้ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวเองซื้อไม่ได้นะคะแปมยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะ เดี๋ยวช่วยดันให้ซิกแซกให้นะคะแปมมีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันการเงินเลย ติดอะไรตรงไหนปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ กดโทรศัพท์ add ไลน์หาแปมได้เลยค่ะ หรือสะดวกโทรโทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก ค่ะ ใครฟังไม่ทันแปมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะ ด้านล่างขวามือนะคะ อย่าลืม add ไลน์นะคะ add ไลน์ไว้ก่อนได้ save เบอร์ไว้ก่อนได้เลยนะคะ กลัวพลาดกลัวหาไม่เจอเนาะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องการรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมเผื่อว่าแบบตกหล่น inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยเกรด A คันต่อไป ไว้ติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าแปมจะเอารถสวยๆคันไหนมารีวิวอีกนะคะ ตอนนี้มีรีวิวทุกวันเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาตัว ขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ